ถ้าตั้งก็จะไม่เป็นไร ถ้าตั้งก็จะไม่เป็นไร แต่ถ้าหากถังมันล้ม วิธีการฝึกในที่โล่งนักเรียนหรือผู้ที่เห็นเหตุการณ์ตรงนี้อย่านำไปทำเองโดยเด็ดขาดเพราะว่าเกิดอันตรายได้ ถ้ามันล้มก็จะแรงดันสูง เพราะฉะนั้นวิธีการใช้ถังแก๊สก็ควรจะ ตั้งสติให้ดีถึงแม้จะลุกขนาดไหนก็แล้วแต่ให้รีบดำเนินการปิดและปิดหมุนไปทางด้านไหนครับหมุนขวาเปิดหมุนซ้ายปิดหมุนขวา ไม่เป็นโรคสองอย่างเพื่อนมือเปล่าไม่ต้องใช้ชุดอบรมฝึกฝนแล้วสู้แค่ไหนสู้แค่ตายมาเนี่ย เอามาแล้วฝึกมือเปล่านี่แหละ ที่บ้านไม่มีชุดกันไฟหรอกเนาะ เอามือเปล่า ท่านมีโอกาสฝึกแบบนี้ ตรงนี้ ยิบยิบ แต่ถ้ามันล้มล่ะ เจ้าหน้าที่ที่ฝึกก็ ทีนี้เขาบอกเด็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 ก ต่อไปนี้ฝึกแบบผู้ใหญ่นะ ดูมือน้องๆดูนะตบมือให้พี่อบตด้วยครับเจ้าหน้าที่อบตท่านคือผู้ช่วยแต่อันนี้ของจริงครับเมื่อกี้บอกเจี๊ยบจะเพิ่มไฟ ต่อไปนี้ของจริง ของจริงมันต้องมีการลงตะแคงนอนตะแคงบ้างไม่เอาท่าตั้งอย่างเดียวต้องเอาท่านอน ตั้งถังขึ้นก่อน ทีนี้ ถ้าไม่ชัวร์ ชื่ออะไรนะ ช่างกล้องเนาะอันนู้นก็ช่างเนาะ ช่างสองช่างถือถังเคมีไว้ ถ้าเพื่อนดับไม่ได้ขี้เลย ตอนฉีดถังแต่ฉีดถังแก๊สนะฉีดเพื่อนด้วยเลยแล้วเจอ5 ถัง เดี๋ยวเพื่อนจะให้5 ถัง อ้าววิธีการนะ คือเมื่อถังมีลม ท่านตั้งสติถ้าลุกน้ำลุกถังมีไว้ ยกขึ้น ร้อนไหมครับ ผมว่าไฟปลอมนะไม่น่าร้อน เห็นไหมครับแบบนี้ ง่ายครับ แต่ถ้าหากยึกยักไม่สามารถดับได้ไม่กล้ามีถังเคมีอยู่ข้าง การใช้ถัง ยกกดสายแล้วกดล็อกแล้ววิ่งไปที่ถังลงไปถังเลย แสดงว่าลูกบอลเป็นมือเทียบเลย จัดไป นะ อ้าว ฉีดไปทางฝั่งนู้นนะ ที่จริงเขาไปใกล้ไปเนาะ ต้องอยู่ห่างๆไว้ก่อนเกิดมันไม่ดับไฟมันย้อนกลับมานะต้องเข้าทางทิศที่เหนือลมห่างไม่เริ่มไปตั้งแต่3 เมตรแรกขออีกรอบแล้วกันนะ เริ่มฉีดเลย3 เมตรแรก ฉีดเลย อีกคนหนึ่งเป็นผู้ช่วยเร็วเร็วเร็วตะโกนหน่อยเร็ว
บายบาย
ง่ายไหมครับง่าย เอาสุภาพสตรีอบตหน่อยครับเชิญครับ